ละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันหิวข้าวจนทนไม่ไหว ไปโมเดล วันนี้เราไปเที่ยวกัน ที่ไหนเหรอแม่ ไปเหอะนะ เดี๋ยวแม่จะพาไปเที่ยว ข้างหน้านู้นไงจ๊ะ โหแม่ทางมันยาวนะ แม่จะขับไวอะไรขนาดนั้น ดูแล้วจ้า ดูแล้ว แหม แม่เป็นคนขับรถแม่รู้จ้ะ แม่ขับแข่งแล้ว แม่เริ่มขับตั้งแต่อายุ 18 ปีเลยนะ รู้ไหม รู้ค่ะ ไปทางนี้กัน เดี๋ยวแม่จะพาหนูไปไหนเหรอเนี่ย ทางโน้นไงจ๊ะลูก ทางไหนอ๋อ นี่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  แม่จะพาไปทางนี้ ไปชมข้างในต้นวันคริสต์มาสกัน ที่นี่เหรอแม่ ใช่ ที่นี่แหละ ปะ จอดตรงนี้นี่แหละ ลงมาลงมา ดูสิ แม่นี่มัน 7 โมงแล้วนะ หนูหิวข้าว ตื่นเช้ามาหนูยังไม่ได้กินน้ำเลยนะ เออ แป๊บเดียว ดูตรงนี้ก่อน เนี่ย น่าเล่นไหม เดี๋ยวว่างๆอ่ะ แม่จะพามาที่นี่บ่อย นานมาทีนึง โอ้ยแม่มันก็สวยอยู่นะ แต่หนูหิวข้าว เออ ทนก่อน อะไรเนี่ย หิวข้าวอะไรแต่เช้า ดูชมวิวทิวทัศน์ก่อนเนี่ย ปะ ปะ ไปดูข้างหลังกัน นี่ เป็นต้นคริสต์มาสเลยนะเนี่ย ดูสิ มีร่มด้วย นั่งเล่นตรงนี้ได้เลยนะ ต้นไม้ก็เยอะ ไม่ร้อนด้วย ดูดิ น่าอยู่ไหม ก็น่าอยู่อ่ะ โห ดูสิ มีปล่องไฟด้วย มีไฟตรงนู้นด้วย แม่แต่หนูหิวข้าวไปกินข้าวก่อนได้ไหม อย่าพึ่ง นี่ ของขวัญต้นคริสต์มาสเขาจัดเตรียมพร้อม ปล่องไฟมีด้วยนะ แต่ยัง ดูดิ โห นั่งไหม ไม่เอา หนูจะกินข้าว หนูทนไม่ไหวแล้วเนี่ย หิว ขนาดน้ำหนูยังไม่ได้กิน หนูตื่นมามีแต่อาบน้ำ แปรงฟัน แค่นี้เองแม่ โห ดูตรงนี้ก่อนสิ สวยนะ มันก็สวยนะ แต่หนูหิวข้าว โอ้ หิวข้าวอะไรเนี่ย ไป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  แม่จะพาหนูไปกินข้าวเหรอ ไม่ แม่จะพาไปที่อื่น โอ้ยแม่ มันก็หิวอ่ะ ไม่เอา หนูจะกิน อย่าสิลูก เดี๋ยวแม่พาไปกิน ตอนกี่โมงดี เอ้ย ไม่ใช่ทางนี้นี่ เดี๋ยวแม่พาไปกินข้าวนอกบ้านเลย เอาไหม ก็ได้ค่ะ แต่แม่ยังไม่พาไปตอนนี้ แม่ยังมีอีกที่หนึ่งที่จะให้ลูกดู ที่ไหนเหรอแม่ ที่นี่ไงจ๊ะ นี่ โอ้ ต้องเอารถขึ้นไปด้วย ไม่ใช่ ฉันวนกลับมาที่เดิมนี่นา นี่ทางเข้าอยู่ทางนู้น เข้าไปเลย โอ้ สวยนะเนี่ย ว้า ปะ ลงมา ว้าว แม่ ที่นี่ที่ไหนน่าอยู่จังเลย น่าอยู่ไหมลูก มีสระน้ำด้วย โห เล่นน้ำได้สบายเลยนะ มีต้นไม้ด้วย แม่ มันสวยก็จริงนะ แต่หนูหิวข้าว พาหนูไปกินข้าวก่อน ไม่ได้ ต้องดูก่อน แม่ยังไม่หิวเลย แม่ซื้อบ้านไว้ต้องสองหลังแน่ เนี่ย หลังเนี้ยแม่ชอบที่สุด ห้องนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะ แต่เดี๋ยวแม่ซื้อของมาตกแต่ง โห แม่หนูจะตายแล้วเนี่ย ปวดท้องหิวข้าว ว้าว แป๊บหนึ่ง ดูสิ โห น่าจะเป็นที่นอน เดี๋ยวออกไปดูสิ โอ้โห สวยจังเลย ว้าว แม่หนูบอกหนูหิวข้าว เอ๊ะ อะไรกับเรื่องกินข้าวเนี่ย วุ่นวายไปหมด เดี๋ยวพาไป เฮ้ย โมเดลนี้ยังไงเนี่ย หิวไม่รู้จักเวล่ำเวลาเลยเนาะเราอะ ไปไปไป ไปเอารถก่อน เอ้ย รถอยู่ข้างบน ไป ไปกัน ออกทางนี้ใช่ไหม เร็วๆ แม่หนูหิวแล้ว เออ แม่ นี่แม่นะ ไม่ใช่พ่อนะ จะมาเล่นอย่างนี้ได้ยังไง ดูดิ รถติดแล้ว โอ๊ย แม่ขับยังไงเนี่ย ไปเลย ไม่ต้องใช้รถแล้ว โอ้โห แม่มันก็ไกลสิ ไม่เป็นไร เดินไปก็ได้ ว้าย โอ๊ย เกือบเลื่อนเลย ไปไป ก็จบลงไปแล้วนะทุกคนกับละครสั้นเรื่องนี้ เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วย คลิปนี้พอแค่นี้ ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย